ก็แคมเปญปีนี้นะครับของเลย์มันด้วยคอนเซปต์ปีนี้เนี่ยเราเริ่มกันที่คอนเซปต์ใหม่คือ Sharing Moment เราเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวเราก็เลือกใช้ถึงสองคน ซึ่งเป็นคู่ขวัญคู่พระนางที่กำลังฮอตที่สุดในยุคนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อือฮึ
ก็มาถ่ายโฆษณาเลตัวใหม่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกับน้องได้ร่วมงานด้วยกันนะฮะก็
ใช่ค่ะ
อยากฝากให้ทุกคนติดตามฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกินเลย์ให้เยอะๆนะคะ
ขายของ
<laughs>
เลือกสองคนนี้มาแล้วเนี่ยเราก็น่าจะให้เขามี moment อะไรที่ดูน่ารัก แล้วก็ดึงดูดให้คนรู้สึกว่า เลถุงเล็กๆเนี่ยสามารถให้ความรู้สึกที่อิ่มกับทุกๆคนทุกความรู้สึกไม่ว่าจะกลุ่มเพื่อนหรือความรักหรือทุกๆอย่างได้ และอย่าลืมกันนะครับ ติดตามชมผลงานโฆษณาใหม่ของเลนะครับ ความสุขเล็กๆที่แบ่งกันได้เลนะครับ
กล้อง Action.
ที่เราทำงานกันทางด้านสคริปต์ครับก็ผมก็พยายามจะลืมไปว่าคนแสดงคู่นี้เป็นณเดชน์หรือยาย่านะครับก็พยายามมองเขาว่าเขาเป็นเป็นเพื่อนกันมากกว่าเพราะว่า ถ้าพยายามไปมองว่าเขาคือคือคนที่มีชื่อเสียงแล้วเราก็จะลืมความเป็นเป็นมนุษย์ของเขาออกไปครับโดยสคริปต์ที่มาจากเอเจนซี่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าผู้ชายเห็นเพื่อนผู้หญิงเขาเขาหนาวแล้วก็เขา พยายามจะแบ่งผ้าพันคอให้ทำมือให้เธออุ่นเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้แบ่งสิ่งสิ่งของที่ชัดเจนนะครับแต่ประกอบกับ พอผู้หญิงเขา เขารู้สึกว่าเพื่อนเขาคนนี้ดูแลเขาดีเนี่ยที่ที่รู้สึกว่าเขาได้รับเป็นฝ่ายรับมาตลอดเนี่ย เขาก็แบ่งคืนให้แม้จะแค่แค่ขนมครึ่งชิ้นแต่มันก็มีความหมายที่มันมันบอกว่าเธอรู้สึกยังไง
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อ่ะ แบ่งกันนะ
เลย์ ความสุขเล็กๆ ที่แบ่งกันได้